ครับผมจะพาไปชมที่โฉนดนส4จคุดแดงนะครับ22ไร่เศษ นะครับติด ด้านข้างเนี่ยติด ลำธารตลอดแนวนะครับยาวประมาณ370เมตรนะครับ ที่แปลงนี้ทางเข้าก็คือเป็นทางสาธารณะ นะครับทางถนนสาย333จากถนนลาดยางเนี่ย700เมตรนะครับ ห่างตลาดบ้านไร่ประมาณสัก 5-6 กิโลเมตรที่แปลงนี้นะครับ สวยครับราคาถูกสนใจเดี๋ยวติดต่อมานะครับตามเบอร์โทรและ ID ด้านล่างเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ที่ดินเขตที่ดินนะครับที่ดินอยู่แปลงด้านล่างนะครับจากตรงพุ่มไม้ใหญ่ๆตรงนั้นลงไป นะครับ22ไร่เศษเป็นโฉนดนะครับไม่ไกลตลาดนะครับ ก่อนเข้าตัวอำเภอบ้านไร่ประมาณ6กิโลนะครับ ครับตอนนี้ผมมายืนอยู่บนเขตแนวที่ดินนะครับ เมื่อกี้ที่ผมขับรถออกมาจากถนนลาดยางเนี่ย มาจากทางด้านทิศใต้นะครับเข้ามาประมาณ700เมตรจากถนนลาดยางสาย333นะครับเข้ามาแล้วก็ ผ่านช่องเขาเข้ามา2ด้านนะครับ เป็นทางสาธารณะลงมา ที่แปลงฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ย ขายไปแล้วนะครับ40กว่าไร่ เหลืออีกแค่แปลงเดียวนะครับตรงนี้ เหลืออีกแปลงเดียวปัจจุบันปลูกอ้อยอยู่นะครับ22ไร่เศษเป็นโฉนดนส4จคุดแดงนะครับปัจจุบันปลูกอ้อยนะครับ ฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าเป็นลำเหมืองธรรมชาตินะครับเป็นร่องน้ำ ที่ไหลออกมาจาก ลำห้วยกระเสียวมีน้ำนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าลำเหมืองเนี่ยมันหญ้ามันขึ้นรกผมไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ค่อนข้างจะ เป็นพื้นที่ราบนะครับ วิวภูเขาล้อมรอบนะครับจากที่ตรงนี้ไปตัวตลาดอำเภอบ้านไร่ประมาณ6กิโลนะครับที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีวิวเขาล้อมรอบนะครับปัจจุบันปลูกอ้อยอยู่ ที่แปลงข้างเคียงเนี่ยขุดสระไว้นะครับ สระตรงนี้ผมให้ดู น้ำเต็มตลอดทั้งปีนะครับพื้นที่สระตรงนี้ประมาณเกือบไร่หนึ่งน้ำเต็มเลยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจซื้อที่แปลงนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะ private นะครับส่วนตัวมาก เข้ามานะครับก็จะมี เจอที่ ผ่านที่ชาวบ้านเข้ามาเป็นทางสาธารณะนะครับ ก็ลูกค้าผมมาซื้อไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะมีการพัฒนาทางเข้ามานะครับ ส่วนที่ที่เหลือเนี่ยเหลืออีกแปลงหนึ่ง22 ไร่ ผมให้ดูนะครับ เป็นแนวนี้นะครับ ถ้าซื้อขายเนี่ยจะต้องออกรังวัดใหม่นะครับ สอบเขตใหม่เนื่องจากว่าปัจจุบันทำอ้อยแล้ว หมุดมันน่าจะหายไปหาหมุดไม่เจอนะครับ น่าจะออกรังวัดสอบเขตใหม่ทั้งหมด นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ ติดต่อมาครับที่แปลงนี้ราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็ไม่ไกลตัวตลาดอำเภอบ้านไร่ นะครับ ถ้าจะทำโคกหนองนาเนี่ยขุด ปรับที่แล้วก็ขุดสระ ถือว่าน้ำดีมากนะครับ ตรงนี้ ได้น้ำใช้ทั้งปีแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ